สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูการพ่นสีทุเรียนยักษ์นะครับ นี่แหละครับหลังจากที่เราได้ซ่อมนะครับ ซ่อมตุ่มทุเรียนนะครับ ตุ่มเปลือกทุเรียนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาทำการพ่นสีนี่ครับเป็นรูปปั้นทุเรียนโฟมนะครับ เป็นทุเรียนยักษ์ สีที่เราใช้ก็เป็นสีน้ำพลาสติกนะครับ สีน้ำพลาสติก ที่ใช้กับโฟมนะครับ สีเชื้อน้ำนี่แหละครับนำภาพการพ่นสีรูปปั้นทุเรียนโฟมนะครับ มาให้ทุกคนได้รับชม นี่แหละครับเป็นบรรยากาศในการพ่นสีทุเรียนโฟมนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ เป็นบรรยากาศเบื้องหลังการทำงานที่นำมาให้ทุกคนได้ รับชมกัน